แลคตาซอยบิ๊กห้าร้อยกล่องใหม่ เปิดเลย Neutrogena Fine Fairness ยู วี ป้องกันเต็มประสิทธิภาพ ไม่ห่อตัวไม่ซึมเปื้อนโซฟีแบบกระชับ
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้จะนึกหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
โอ้เน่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 สวัสดีครับสวัสดีครับ และนี่ก็คือ สาม คนสุดท้ายนะครับของ The Star ปี หก นะครับ มีน้องกันนภัทรอินใจเอื้อ น้องฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชและน้องโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ครับ
มาเพียบเลย
เต็มสตูดิโอ
วันนี้
Bangkok Station
ก่อนอื่นนะคะพวกเราต้องขอแสดงความยินดีก่อนกับน้องๆทั้งสามคนนะคะที่อุตส่าห์ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้จากคน
อ่า
สองหมื่น กว่าคน
ใช่
มาเป็น สาม คนสุดท้ายของ The Star แล้วเอาล่ะ
ครับ
ถ้าอย่างงั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อแบบยาวๆทางฝั่งนู้นดีกว่า
ไป
ไปนั่งกันดีกว่าค่ะเชิญ
อ่ะเชิญครับผม
ไปครับไป
ค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าน้องๆทั้งสามคนเนี่ยเป็นน้องๆที่มีความฝันแล้วก็มีพลังใจในการมุ่งไปสู่ดวงดาวมากๆเลย
ครับ
น้องกันนี่นะคะ เป็นหนุ่มสุพรรณใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นหนุ่มสุพรรณฝันหวาน เห็นบอกว่าโตมากับข้าวก้นบาทด้วย
ครับใช่ครับ
อยู่วัดมาถึง หก ปีเลยจริงเหรอคะ
จริงครับก็ก็คือต้องเล่าก่อนว่า กันมีโอกาสได้เรียนเอ่อชั้นม .หนึ่ง อะครับที่สวนกุหลาบวิทยาลัยแล้วก็
ครับ
ก็คือว่าตรงตรงที่โรงเรียนน่ะก็คือกันเป็นคนสุพรรณไงครับแล้วก็ ระยะทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนก็ไกลมากแล้วก็ก็คือเรามีความโชคดีที่ว่าเราได้มีมีวัดนะครับวัดคือชื่อวัดเลียบครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยแล้วพอดีคุณแม่คุณแม่ก็รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสก็เลยแบบว่าไปฝากไปฝากแบบว่าให้ขอที่อยู่อะไรเงี้ยครับคือเราเราสอบติดที่สวนกุหลาบแล้วก็ไปฝากเรื่องที่อยู่ให้แล้วก็คือท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสท่านก็รับรับรับไว้รับไว้เลี้ยงดูครับ
ค่ะ เอาไปฝาก แล้วทำไมเสียงไม่เหน่อเลยอ่ะ คนสุพรรณมันต้องมาพูด
เนอร์ครับจริงๆก็เนอร์ครับก็แบบ
ไม่แต่เราไม่เคยได้ยิน
ที่สุพรรณ
ลองใส่ให้มันเน่อหน่อย
นะตั้งแต่เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวมาร้องพงร้องเพลงก็ไม่ค่อยได้ยินน้องกันคุยด้วยแหละแต่ไม่ค่อยได้ยินแบบสำเนียง
ครับ
วันนี้ขอคุยแบบเหน่อๆได้ป่ะล่ะ
เน่อ
ได้ครับก็แบบปกติจริงๆเวลากันที่สุพรรณเนี่ยกันก็จะพูดเนอร์ครับ
กับตรงนี้เรามีข้อมูลมาอีกว่าตอนที่อยู่วัดนะคะ นอกจากที่น้องกันจะไม่อายแล้วเนี่ย เห็นบอกว่าบรรยากาศก็คึกคักด้วย โดยเฉพาะตอนไหนรู้ไหมจ้าแฟนคลับ ตอนอาบน้ำจ้า
โอ้
เพราะว่าเพื่อนเยอะ
เออ
อ่า
ๆยังไงยังไงทำไมต้องคึกคักตอนเพื่อนเยอะคะ
คือกุฏิกันนะครับเป็นห้องนอนใช่ไหมก็จะเป็นห้องนอนห้องเดี่ยวครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังกุฏิก็จะเป็นห้องน้ำครับเป็นห้องน้ำเป็นห้องห้องปุ๊บ
ครับ ครับ
ก็คือ เข้าไปปุ๊บเพื่อนเต็มเลยครับ เพื่อนที่ว่านี่คือแมลงสาบครับ
หมายถึงในห้องอาบน้ำมาเหรอคะ
ก็ ใช่ครับในห้องอาบน้ำก็คือว่าเราเราต้องเราอยู่นิ่งไม่ได้ครับเวลาอาบน้ำเราก็ต้อง
ครับ แล้วทำไงทำไง
เรามันจะมีท่อระบายน้ำอะครับ
ครับ
เราคิดว่าท่อนั้นเป็นหลุมสนุกเกอร์ครับ
ครับ
อ่าแทงสนุกว่ากัน
ก็
อ๋อเป็นหลุม
เถอะ
ก็คือ
อ่า
อ่าเหมือนโต๊ะสนุก
ก็คือเราใช้เท้าเนี่ยครับคือเราไม่ได้ไม่ได้เหยียบไงฮะเราใช้เท้าเนี่ยปึ๊บ
ครับ เคลียร์บอล
แต่ <laughs> เข้าไปรูเสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเท
อ่าอ่า
ลาดตาม
ตามครับใช่
แล้วเตะไงเตะไงอ่ะสมมติ
อ่า
ก็เท
แมงสาบเยอะ
ปึ๊บ
เออ
<laughs> ใช่
พอชึบหนึ่งทีละตัวหรือว่าทีละห้า
ถ้าเกิดถ้ามีเยอะก็ทีละสองทีละสามเนี่ยครับ
มันเยอะขนาด
อ๋อ
อ่าเยอะขนาดไหน
ไหนคะน้องกัน
เยอะครับเยอะมากครับ
อัพ
ขนาดไหนประมาณเอาให้เห็นภาพเลย
ประมาณเข้าไปก็ข้างล่างเจ็ดแปดตัวข้างบน หกเจ็ดตัวอะไรประมาณนี้ครับเยอะครับ
แล้วงี้พอเขี่ยลงปั๊บทีนี้เท้าอีกเท้าก็ต้องเหยียบปิดรูไว้หรือเปล่า
ไม่ฮะน้ำตามต่อ
น้ำสาดตาม
อ๋อน้ำตา
น้ำตาม
มาคนที่สองกันมั่ง
อ่ะไป
คนนี้เลยดีกว่าท่านผู้ชมหมอฤทธิ์หมอฤทธิ์ หมอฤทธิ์จากร้อยเอ็ดเนี่ยนะโปรไฟล์เรียกได้ว่าสุดยอดเหมือนกันอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเคยสอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งของประเทศมาแล้ว ยังไงเล่าสิ
ก็ ก็สอบครับก็คือก็แค่แบบมันเป็นสอบแบบเหมือนกับว่า <laughs> ที่ที่ที่แบบว่าเป็นเอ่อ เขาจัดสอบครับเป็นบริษัทเอกชน
อืม
ที่ที่โรงเรียนมัธยมทั่วทั่วไปน่าจะได้สอบกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ก็สมัครสอบไปครับแล้วก็
อ่า
ก็ทำข้อสอบแล้วก็ ก็ปรากฏว่าก็แค่คะแนนออกมาได้ที่หนึ่งก็เลย
ก็แค่ออกมาได้ที่หนึ่ง
ก็แค่ได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่เห็นจะเป็น
ก็
คือคือเดี๋ยวจะหาว่าโมนี่ทีมงานไปขโมยมา
เรื่องใหญ่ตรงไหนเลย
อุ้ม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 อ่านเกรดให้พี่ดิอ่านเกรดดิ
ภาษาไทยสี่ผลการประเมินสี่ภาษาไทยห้าผลการประเมินสี่ สี่ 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 สี่
เบ็ดเสร็จเฉลี่ย
สามจุดเก้าหก
อะไรเต็มสิบได้แค่ สามจุดเก้าหกเนี่ยเหรอ
เต็มสี่ครับ
ไม่ใช่พี่ฤทธิ์ถามนิดนึงว่าเรียนได้ยังไงอ่ะพี่ฤทธิ์เรียน
ถูกต้อง
ไม่เบื่อเหรอเรียนเลขเรียนสีเฉยๆเนี่ย
ได้สี่ตลอดเลย ก็แค่ได้สี่ใช่ปะ
ไม่มีหนึ่ง อีกหนึ่งสองสามหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่ก็เวลาเวลาลิเรียนคือลิลิตามจริงลิไม่ใช่เด็กเรียนนะครับคือแบบว่า คือถ้าเพื่อนๆที่โรงเรียนก็จะรู้ว่าแบบเวลาลิเรียนเนี่ย ลิจะไม่เรียนครับลิจะหลับลิจะชอบหลับในห้อง
พี่พิมพ์มีข้อมูล
เด็กชายเรืองฤทธิ์มสองทับสี่
ไหนดูซิแววเป็นไง
ก็ไม่ได้เหมือนนี้อ่ะ
นี่
ทุกคนคะ
ขอโทษดูซะก่อนเหมือนไหมครับ
เหมือนอะไรเนี่ย
อ่
เหมือนไหม
ดูออกไหมเนี่ย
า
อ่า
อะไรเนี่ย
เหมือนไหม
เห็นไหมฮะ คือแววจะเป็นหมอเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
เหมือน
เขาจะรู้
อ่า
อันนี้สตรอเบอรี่ไหมครับข้างบนเป็นมะละกอข้างล่าง
สรีระของร่างกาย
ไม่ใช่
สตรอเบอรี่
หัวใจ
เอาดูดูภาพดูภาพภาพยิ่งเหมือนมากกว่านี้อีกอ่ะ
วาดวาดใช้ได้ รูปนี้พิมพ์ว่าเหมือนสุด
ครับ
โชว์แฟนคลับสิ
อ่าอันนี้
ลิศ
คืออะไรอ่ะ
ลิศพี่อยากรู้ ลิศไปวาดของใครมา
อวัยวะ
ไม่ครับคืออันนี้เราก็เรียนวิชาชีวะอะไรเงี้ยชีวะสุขะแล้วก็ก็คือเป็นเหมือนกับอาจารย์สอนในห้องแล้วก็
ชีวะอ่า ครับ
ทำงานส่งเฉยๆครับ
อืม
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 วาดวาดเหมือนนะ
โตโน่เหมือนไหมโตโน่
แขนเหรอครับ
ฮะ
ใช่ต้องให้โตโน่การวิจารณ์ภาพของน้อง
อ่า
อ่าโตโน่ดูหน่อยดิว่าเป็นไง
นิดนึงนี่เป็นพรสวรรค์ตอนมสองเลยนะ
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่ะไปดูใกล้ๆ
เอามาถือมาถือมาถือดูสิ
เต็มไปด้วยจินตนาการครับ
คือต้องบอกว่ามันเป็น ต้องบอกว่าเป็นศิลปะที่หาดูได้ยากครับ
เห็นอยู่ทุกวันหาได้ยากยังไงอ่ะ
ที่เรียนเก่งเนี่ยนะครับ คำนวณเลขเนี่ยนะฮะเขาบอกไม่แพ้ใครอีกด้วย
ภาษาอังกฤษก็เก่งวาดรูปก็เลิศคิดเลขเร็วด้วยเหรอลิศ
เออ
อืม
เก่ง
ก
perfect ไป็ปะ
ไปป่ะ มันก็ธรรมดา
ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับตามจริงก็คือคือประประมาณว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งคือนี่จะนี่จะแข่งหลักๆเลยนะครับที่ได้จะแข่งก็คือคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับภาษา
อืม
อ่าฮะ
อังกฤษ
อ่าพูดไปไม่เห็นภาพเนาะ
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อเด็กวิศวะจบมาขอขอส่งตัวแทนเลยน้องสาวพี่เลย
เออ เออ นี่เลยเออนี่เลขนี้แม่น
นี่เลย ให้หมอฤทธิ์แข่งกับพี่อุ้ม
พี่อุ้มเขาคิดเลขไวนะเขาปากคลองตลาดเขา
สดสดกันตรงนี้
ขอปากกาด้วยค่ะ
สดสดกันตรงนี้
สองหนึ่งสองสองสองสี่ วอร์มเนี่ยวอร์มเวลาเขาร้องเพลงเขายังมีแบบ เราก็ต้องวอร์มเนี่ยสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกมา
กติกาง่ายๆก็คือผลลัพธ์เนี่ยคือยี่สิบสี่
ครับ
ตัวเลขสี่ตัวซึ่งเราจะสุ่มขึ้นมาทำยังไงก็ได้ให้ได้ยี่สิบสี่
อ่า
ใครคำนวณเสร็จเร็วกว่ากัน อ่ะให้พี่เป๊ะเลือกเลขแรก
เลขสาม
เลขสามนะ อ่ะพี่พิมพ์
เจ็ด
อ่ะพี่เลือกแปดแล้วอีกสักตัวอ่ะเลขห้าแล้วกัน อ่าเริ่ม
อ่า
ได้แล้วครับ
ไหวไหมเนี่ย ได้ยังได้ยัง
อุ้มสู้สู้
อุ้มได้ยัง
สู้อุ้ม
ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวขอฟังน้องพี่ก่อน
อ่า
ขอฟังน้องสาวพี่ก่อน
ตามหลักแคลคูลัสแล้วเนี่ยเราขอใช้สูตรลาปลาส ตัวเลขที่อุ้มได้คำนวณออกมาก็คือ square root สามคูณเจ็ดบวกแปดหารด้วยห้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับ มั่ว มันได้ยี่สิบสี่ได้ยังไง เอาหมอฤทธิ์ยังไงให้ได้ยี่สิบสี่
ก็ เจ็ดสาม 21 ครับ
อ่า
ครับ
บวกแปดเป็นยี่สิบเก้าครับลบห้าเท่ากับยี่สิบสี่
อ่า นี่